รีวิวนั่งเรือรถไฟฟ้าเที่ยวกรุงเทพตอนที่2จากตอนที่แล้วเราซื้อตั๋วเรือที่ท่าวัดกัลยาณ เรือนี้จะจอดแค่วัดอรุณกับวัดระฆังเท่านั้น ถ้าใครไม่ได้ไปสองที่นี้อยากไปที่อื่นก็แค่นั่งเรือข้ามฟากกลับไปแล้วก็ไปรอเรือลำอื่น ก็จะมีทั้งเรือธงฟ้าธงส้มธงขาว เรือที่เรานั่งเนี่ยก็เขาก็จะมีเหมือนเป็นไกด์นำเที่ยวอ่ะคุณลุงเขาก็จะพูดเก่งมากเลยชักชวนเราดูนู่นดูนี่ มีจุดหนึ่งเขาพาเรามาจอดตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นกองทัพเรือแล้วที่เห็นไกลๆนั่นก็คือ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากพอเรือจอดไปไอ้ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมปลามาว่ายวนเวียนอยู่รอบเรือก็เลยลองโยนขนมปังลงไป หลังจากนั้นฝูงใหญ่ก็มากันเป็นกองทัพ ทีนี้คนในเรือก็ต่างโยนขนมปังให้ปลากิน ตกลงขนมฝรั่งที่หิ้วมาจากบ้านกูดีจีน ก็หมดในพริบตาคนไม่ต้องกิน
เลยปลาเผือก เจออย่างเจอปลาเผือกยัง
เรือนี้จะผ่านวัดอรุณก่อนแต่ยังไม่จอดให้ลงนะ จะไปส่งคนที่วัดระฆังก่อนจึงจะย้อนกลับมาให้คนที่จะลงวัดอรุณที่หลัง
ถ่ายมุมนี้เลยนะจะเห็นพระปรางทั้ง5องค์พร้อมๆกัน
พอขึ้นจากท่าน้ำวัดระฆัง เราเดินเลี้ยวขวาไปที่พระตำหนักพระเจ้าตาก แล้วก็มากราบพระในโบสถ์ต่อ แล้วก็ขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่งตรงข้ามคือท่าช้าง เรือท่าช้างวัดระฆัง เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าช้าง ค่าเรือ 4.50 บาท ถูกมากข้ามฟากมาเนี่ย 2 คนนะคะ ขึ้นจากเรือมาเราก็จะลอดอุโมงค์ที่ท่าช้างนี้เลย อุโมงค์ตรงท่าช้างจะเป็นอุโมงค์สั้นๆ ถ้าเราจะไปอุโมงค์วัดพระแก้วเนี่ยเราต้องมาออกอีกทางหนึ่งก่อน ก็มาโผล่อุโมงค์นี้มาโผล่ แล้วก็เดินเลียบล้อกำแพงพระราชวังไป ว่าจะมาลองใช้ลิฟต์ลงไปข้างใต้ แต่วันนี้ลิฟต์ปิดหยุดใช้งาน ก็เลยต้องมาใช้บันไดเลื่อนลอดอุโมงค์แทน พอลงมาก็ว้าวเลยนะ ทั้งเย็นฉ่ำบรรยากาศแบบเนี้ย แบบที่เห็นเนี่ย เหมือนเดินอยู่ในหอศิลป์ยังไงอย่างนั้นเลย มีเก้าอี้ให้นั่งพัก แถมมีปลั๊กไฟให้ชาร์จด้วย ขึ้นมาจากอุโมงค์เราก็แวะเข้าไปชมวัดพระแก้ว เราเข้ามาแค่อยากจะแวะดูและถ่ายรูปอยู่รอบนอก เพราะว่าเคยเข้ามาหลายครั้งแล้วและเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ จากวัดพระแก้วเราก็เรียกรถตุ๊กๆมาลงที่ MRT สนามชัย เพื่อจะไปต่อที่เยาวราช เลยถือโอกาสนั่งพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปเล่นที่มิวเซียมสยาม แล้วก็ต่อ MRT มาลงที่เยาวราช ที่ไม่พลาดก็คือมาวัดมังกร
ให้หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสไปร่วมบูรณะ ความประสบความสำเร็จใส่มงคลนะ
รายการต่อไปคือเดินหาของกิน
ปาท่องโก๋ชารส ดูเข้มข้นนะ น่ากินจัง
ตรงสถานี MRT วัดมังกรประตูหนึ่งเข้าไปในซอยจะมีของกินเยอะมาก แล้วเราก็เจอร้านที่เราอยากกินแล้วตรงดิ่งเข้าไปเลย ไอ้นี่อะไรนะผัดอะไรนะ ลืมแล้วอะ ผัดอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่ามันใส่หอยเชลล์ แล้วก็ตามด้วยโบรอยน้ำขิงแปะก๊วย อิ่มแล้วก็ยังไม่กลับนะเดินต่อ
อันนี้ก็มีวัด
แล้วเราก็เดินมาเจอศาลเจ้าอะไรสักอย่างเราก็เลยลองเข้าไปดู หลังจากตลอนทัวร์มาทั้งวันและแล้วทริปวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้
แอนฝรั่งหอมมากเลย